คนตุลาคนเดือนพฤษภาอุดมการณ์หาญกล้าระดมกันออกมา พันธมิตรศิษย์เก่ามัคควานถึงเวลาแล้วท่านระดมกันออกมา ลูกหลานนักศึกษา
พี่น้องที่เคารพครับ สำบายดีบ่เรา สำบายดีเนาะ ผู้ใดบ่ทันได้เปลี่ยนซิมผู้ใดบ่ทันได้เปลี่ยนซิม ระวังเด้อคันเจ้าบ่เปลี่ยนซิมเจ้าสิเก็กซิมเด้ นายกนกแก้ว วันนี้โผล่มาแล้ว และก็หายเข้าไปในรูอีกแล้วครับพี่น้องครับ พฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ไม่มีความรับผิดชอบ น่ารังเกียจ คนอีสานเอิ่นว่าเป็นตาขี้เดียด แถมยังอีเดียดด้วย พฤติกรรมอย่างนี้นี่พี่น้องที่เคารพครับวันนี้ ผมสมชายหนองฮีในฐานะที่เป็นวิทยากรนักพูดสอนด้านการพูด อยากเล่าให้พี่น้องฟัง วันที่นายกนกแก้วแถลง 18 กุมภาที่ผ่านมาคำแถลงต่อพี่น้องชาวนา คำแถลงลักษณะนั้นพี่น้องสื่อมวลชนเขาเรียกว่าเป็น hate speech hate speech คือคำพูดที่ทำให้คนแตกแยกคำพูดที่ทำให้คนเกลียดกัน อันนี้เรียกว่า hate speech ผมลอกมาทั้งฉบับไม่ได้มีตัดต่ออะไรเลยครับพี่น้องเรียนพี่น้องดังต่อไปนี้ คำแรก ที่นายกนกแก้วแถลง เรียนพี่น้องชาวนาและพี่น้องชาวไทยที่รักยิ่ง นี่เริ่มเฉลี่ยชาวนาก่อนครับพี่น้องครับ วันนี้ดิฉันในฐานะหัวหน้ารัฐบาลขอโอกาสพี่น้องชาวนา และก็พี่น้องครับ ถ้าและก็เมื่อไหร่นี่คือผมจะไม่อ่านเต็มมันเป็นคำจุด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 ให้พี่น้องพูดคำว่าแดะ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  เรียนพี่น้องชาวนาและพี่น้องชาวไทยที่รักยิ่งและก็ แดะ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  เนี่ยฮะ สิ่งที่ ไม่มีความรับผิดชอบเลย คำพูดนี้ก่อให้เกิดความจงเกลียดจงชัง คำพูด ช่วงที่สองเธอบอกว่าในช่วงเวลา2 ปีที่ผ่านมาโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จ ถามว่าสำเร็จอะไรชาวนาตายเพิ่มขึ้นใช่หรือไม่ บรรลุเป้าหมายและมีชาวนามีรายได้เพิ่มครับพี่น้องครับ ถ้าชาวนามีรายได้เพิ่มเขาเข้ากรุงเทพมาสูดอากาศบริสุทธิ์เลยครับพี่น้องครับ ถ้าบรรลุเป้าหมายเนี่ย บรรลุเป้าหมายอะไร คุณเอาตัวชี้วัดอะไรมาบรรลุเป้าหมายของคุณ ตัวชี้วัด KPI เนี่ยฮะหลายท่านยังไม่ทราบนะฮะว่าตัวชี้วัดที่ดีข้าราชการเขาจะมีตัวชี้วัด พี่น้องอาจจะงงแต่จำง่ายๆครับพี่น้องครับตัวชี้วัดที่ดีคือสัปเหร่อครับพี่น้องครับ วัดอยู่นี่นะครับ ถ้าเป็นคนอื่นชี้วัดไม่ถูกนะครับ แล้วยังมีหน้ามาบอกว่า บรรลุเป้าหมายชาวนามีรายได้เพิ่มทั้งยังเป็นพื้นฐานเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของเศรษฐกิจรากหญ้าและก็ แดะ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  ต้องพูดอย่างนี้แหละครับ ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาแทนแล้วลุงกำนันเรียกว่าอะไรนะคุณดอกไม้ใช่ไหม เราเป็นเด็กเป็นเล็กจะไปพูดอย่างลุงกำนันไม่ได้เพราะเธอเนี่ย เหมือนนางในวรรณคดี เขาเรียกว่านางสุวรรณมาลีครับพี่น้องครับ หน้าตานี่ไม่ต่างอะไรจากนางประแดะเท่าไหร่ล่ะครับพี่น้องครับ พารากราฟสุดท้ายในวรรคนี้เธอพูดว่าอะไร ประชาชน เห็นถึงผลที่ชัดเจนเงินตกถึงมือเกษตรกรตัวจริง จริงเหรอจริงเหรอ เงินในระบบที่ขายข้าวส่วนต่าง9 บาทต่อกิโล มันหายไป150,000ไปอยู่ในพุงหมาตัวไหนหรือ โครงการจึงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องสร้างความภาคภูมิใจให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องครับพี่น้องครับ คุณภูมิใจอะไรของคุณ ชาวนาเขามานอนอยู่เนี่ยเขาลำบากแทบตายนอนกลางดินกินกลางทรายนี่คือความภูมิใจของคุณหรือคุณนกแก้ว ข้อที่3ครับพี่น้องครับ ข้อที่3คืออะไร พี่น้องชาวนาอันนี้ขออนุญาตอ่านเร็วนิดหนึ่งพี่น้องชาวนาพี่น้องชาวไทยเป็นที่น่าเสียดายว่า ความใฝ่ฝันที่จะลืมตาอ้าปากของชาวนาไทยกำลังโดนเกณฑ์การเมืองสร้างกระบวนการบ่อนทำลายรวดเร็ว จะจนหมดสิ้นไปในไม่ช้า หาว่า เรานี่ไปเล่นเกมการเมือง ดิฉันมีความเสียใจและต้องขอโทษพี่น้องชาวนาที่เหตุการณ์เอาชาวนาเป็นตัวประกัน ใครกันแน่เอาชาวนาเป็นตัวประกันให้ใบประทวนเข้าไปไปขึ้นเงินไม่ได้เหมือนจ่ายเช็คเด้ง แล้วเมื่อไหร่ชาวนาพี่น้องผมจะได้เงิน ฮะนายกนกแก้ว หรือคุณจะรอจนกว่าใบประทวนของชาวนามันงอกเป็นใบสัญญาบัตร หรือคุณจะรอใบประทวนของชาวนามันงอกเป็นใบสัญญาบัตรหรือยังไงวะ ทำเหมือนตำรวจอะจากชั้นประทวนเป็นชั้นสัญญาบัตรอะ แล้วพารากราฟสุดท้ายพี่น้องครับ ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคขวากหนามเพียงใด ดิฉันจะไม่ย่อท้อและจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อพี่น้องชาวนาต่อไป จะยืนหยัดต่อสู้เพื่อพี่น้องชาวนาต่อไปตอนนี้คุณอยู่รูไหนเหรอคุณปู คุณบริหารจัดการด้วยการออนเฟซ คุณจะออนเฟซทำไมเมื่อคุณไม่มีความจริงใจกับใครในแผ่นดินนี้ บริหารผ่านเฟซบุ๊ก พี่น้องครับเนี่ยคือสิ่งที่ นายกนกแก้วพูดพยายามสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในหมู่มวลมหาประชาชนแยกกลุ่มคนบอกว่าเราไปกลั่นแกล้งชาวนา พารากราฟนี้สำคัญมากครับ เกมการเมืองที่ดิฉันกล่าวถึงมาจากกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลมีแนวทางที่จะล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและตั้งรัฐบาลที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเกิดขึ้น นี่กำลังกล่าวหา มวลมหาประชาชนว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันไม่ได้อยู่ในระบอบประชาธิปไตย ทำไมจะไม่อยู่ในระบอบประชาธิปไตย ถ้าไม่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยศาลแพ่งเขาจะคุ้มครองเราหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ ออกพรก.มาไม่มีความหมายเลยเพราะใช้บังคับไม่ได้ เนี่ยฮะ แล้วถามว่าพวกเรามวลมหาประชาชนพี่น้องทำไมศาลแพ่งเขาคุ้มครองเพราะเราชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ แต่ถ้าไอ้พวกโจกแดงมันชุมนุมเป็นยังไงครับพี่น้องป่าเนี้ยแถวเนี้ยมันเผาจนได้ลอยอังคารแล้ว
ร้องเหรอครับ มาตีมาตีนารีสองห้าต่อไปกลับมากลับมาเมียนปีมาตีขมียนปีเตโอน มาตีมาตีนารีบัดทำไมมาตีมาตีงนาเต้าไตรบังส้มตะนอมไปบอมเป้เอ้า
ว่าย
มาตีมาตีนารีลอตราลอตุนจังออจังออกมีปีมาซีขมีนปีเตโอนจบครับ
พี่หยองครับ มันร้องเพลงหรือว่ามาเสกหนังควายเข้าท้องคนดูครับเนี่ย
เป็นเพลงอวยพรบ้านเขาครับเป็นเพลงอวยพรเขาเอาจริงๆคนเขมรกับไทยก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละ
เล นี่ถามได้ไหมเฮ้ยบ้านคุณมีรถไฟฟ้าแบบนี้ไหม
มี
มีแล้วเหรอ
ครับผม
รถไฟฟ้าบ้านคุณเป็นไงครับ
มี6 ล้อ
มันมาตอนไหนวะ
มาตอนเวลาไฟฟ้าดับเอาบันไดพาดขึ้นต่อไฟฟ้าชาวบ้าน
อันนั้นมันรถการไฟฟ้าไอ้ฟ้าฝาย ศิลปินไทยที่ไปดังบ้านคุณนี่มีใครบ้าง
เบิร์ด
เบิร์ด
ครับผม
เบิร์ดธงชัยแม่งอินไตพี่เบิร์ดสุดยอดมากไม่ไปเลือกตั้งด้วยดีมากเลย
สุดยอด
เสกดังไหมเสก
เสกดังเรื่องเสพยาด้วย
ไอ้บ้า คุณรู้ได้ไงเสกเสพยา
ผมดูข่าว3 วันติดกันเลย
เลิก
ครับผม
ดังถึงเขมรเลยเหรอ
ครับผม
แล้วเสกมันเสพยาทำไม
ใจสร้างมา
มันไปซื้อยาที่ไหนอะ
พันทิพ
มันไปรถอะไร
จักรยานสีแดง
ซื้อมาแล้วมันเสพกับใคร
เราและนาย
เสพแล้วมันรู้สึกยังไง
มึนตอน14
อาการเป็นไง
สมสาร
ตอนนี้เสกออกมาบอกพี่น้องประชาชนแล้วเขาเลิกเด็ดขาด
ประชาชนก็บอกเสกไปแล้ว
บอกว่าไง
อมพระมาพูดกูก็ไม่เชื่อ
โอ้โห
เพลงอมพระนี่ของเขมร
ครับผม
ไอ้มั่วแล้วพี่
เขาบอก
ใครของไทย
ว่าเป็นของเขมร
ของไทย
ของไทยพี่โจอี้บอยแต่งพี่ไม่รู้ไง
ของเขมร
เหรอเฮ้ยเดี๋ยวของใครกันแน่ผมไม่เชื่อคุณลองเดี๋ยวคุณลองเนื้อไทยคุณลองเนื้อเขมรเพลงอมพระเพลงอมพระ
คนละท่อนเลย
เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้าเธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้เธอบอกว่าฉันดีเกินไปสำหรับเธอ
អូនដើរមកចិត្តហើយប្រាប់ថារឿងក្តីស្នេហាយើងចប់ហើយបងគ្មានអ្វីនឹងតបឆ្លើយចំពោះស្រី
แซงทำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากให้ใครมาพัวพัน
យកព្រះមកស្បត់ក៏មិនជឿមិនជឿពីអូនអ្វីទាំងអងអូនធ្លាប់បោកប្រាំងប្រុសប្រុងអស់ប៉ុន្មានណា
โอป้ามาจอยคันนี้
ของเขมรดีกว่า
โอ้
เฮ้ยมีอะไรอีกอะ
ไปกันเฮ้ยมากัน อ้าว เฮ้ย มาไง เอ้ย
มาใหม่
อะไรครับ อะไรครับ ฮะ
เชิญ
เชิญเชิญครับ
เฮ้ย อะไรฮะอะไรฮะ
อ๋อเขาบอก
มาขอบ
เขาจะมาขอบคุณพี่น้อง
คุณพี่น้องเหรอฮะ มาขอบคุณทำไมพี่น้องที่นี่เขาไม่ได้เลือกคุณฮะ
อ้าวพี่รู้ได้ไงล่ะครับ
ก็เขาสร้างภาพบ่อยไม่รู้จะอยู่ฝั่งไหนเดี๋ยวเอียงไปนู่นเอียงไปนี่
อะไรครับ
ขอเวลา3 นาที
3 นาทีไปกราบตีนทุกคนเลยฮะไปกราบตีนขอโทษเลย
ครับ กราบไม่ไหวตีนเยอะเหลือเกิน
เอาขึ้นมาเลยฮะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ขึ้นทางนี้ฮะขึ้นทางนี้เวลามีน้อยฮะขึ้นทางนี้เลย
เร็วๆครับเวลาเรามีจำกัดนะครับ
เอาขึ้นแล้ว
ช่วยดูแลท่านหน่อยเอ้ย คุณครับให้เกียรติท่านหน่อยครับท่านเป็นสสครับทางนี้ครับ
ทางนี้
โอ้กางเกงเปื้อนหมดเลยครับปัดหน่อยครับปัดหน่อยครับปัดหน่อย
ดูแลท่าน
ปัดครับ
ว้า เอางี้เลย
อุ้ย ท่านมาให้ท่านได้กล่าวอะไรสักนิดครับ
ขอโทษครับท่าน กล่าวอะไรนิดหนึ่งฮะ
ครับ
เรียนลุงกำนันที่เคารพ ผมวิทย์มาแล้ว
ฮะ
ผมอยากจะถามว่าลุงกำนันเกิดมาทำไมครับ
โอ
เอ้ย
้
ถึงได้โชคดีนำมวลชนกู้ชาติเพื่อบ้านเมืองเพื่อแผ่นดิน
อ๋อ
ดีมาก
เวลาผมคุยอะไรล้อมไว้ล้อมล้อม
ผมก็ไม่มั่นใจว่าคุณจะเอาไงแน่กับชีวิตคุณเนี่ย
ครับผม ล้อมไว้เลย เฉลิมอยู่ไหนฮะ
เอา
ไปทะเลท่านเจอฉลาม ถ้ามานี่เจอชูวิทย์พี่น้องที่เคารพ เก่งจริงใครถ้าคนเรียกมาดวลกับผมบนเวทีนี้ ให้มาร้องแข่งกันคนละเพลง
เหลิมไหนอ่ะ
เฉลิมพลมาละคำ
อ๋อห่าเอ้ย
ว้า
เฮ้ย
ผมเป็นสสบางทีได้ยินเพลงไม่ได้ต้องขออภัยพี่น้องบ้านเมืองถึงเวลาต้องมีคนว้า
ไอ้นี่
เอ้ย
เฮ้ย
บ้าบออะไรนักหนา
ไอ้นี่มันบ้า
บ้านเมืองกำลังวุ่นวายคุณก็กลึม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 
เอาเชิญ
รัฐบาลรู้ว่า อ้าวทำไมเล็กว่า พี่น้องที่เคารพ ผมอยากจะมาชี้แจงเรื่องข้าวเรื่องอะไรต่างๆมากมายเรื่องแรกผมจะคุยก่อนเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์วันเลือกตั้งบางคนหาว่าวิทย์เสียหายว่าจัดฉากผมอยากจะพูดซะเลยวันนี้ว่า
ไม่ได้จัด
จัดครับ มันมีคนขัดขาวิทย์ล้มซะก่อน
เข้าใจวิทย์
ผมเสียหายพี่น้องเดี๋ยวครับ
ฮะ
ผมชื่อว่าชูวิทย์นามสกุลลูกหยี
ไม่เกี่ยวมันอยากให้ผมติดคุกกับมัน
ผมเป็นผู้สมัครจากพรรคกลางวันออกเที่ยวกลางคืน
โอ้น่าอยู่เว้ยพรรคนี้
ถ้าพี่น้องที่นี่เข้าพรรคผมพาเที่ยวทั้งคืน รัฐบาลมี30 บาทรักษาทุกโรค
ใช่
วิทย์มี30 บาทอาบได้ทุกอ่าง ชอบใจเป่านกหวีดให้ชื่นใจ โอ้โห ชอบอาบอบนวดกันเนาะ30 บาทอาบได้ทุกอ่างติดได้ทุกโรคพี่น้อง หลังจากนั้นเราจะรักษาโรคกัน รัฐบาลมีรถแท็กซี่เอื้ออาทรของวิทย์ก็มีครับ
โสเภณีเอื้ออาทร
ไอ้นี่พูดจา
ใช่ครับ
อยู่ใกล้เขตไหนให้เราเอาเขตนั้น
เฮ้ย เลือก
เขตนั้น พี่น้องที่เคารพผมจะคุยเรื่องที่รัฐบาลทำอะไรเรื่องข้าวพี่น้องาวหายที่พิจิตร
ข้ ฮะ
ข้าวเน่าที่ฉะเชิงเทรา
แกงเผาที่ลำนาลาย
ใครรับผิดชอบ
ใครรับผิดชอบ
เสียหายไปหมดวุ่นวายจนถึงขนาดนี้ คุณจะรับผิดชอบหรอคุณหยอง
มันรับผิดชอบไม่ไหวแล้วครับ
บ้านเมืองถึงเวลานี้ต้องออกมารับผิดชอบ จริงๆแล้วคนอย่างคุณรับผิดชอบอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไมพูดอย่างนั้นครับ
เมียคุณยังไม่รับผิดชอบเลยพี่น้อง มึงจะเลือกใครก็เลือกสักคน ว้า ดึงทำไมเขาก็รู้หมดสิ
โอ้
ฮะ
เราพอแบ่งเวลากัน
ครับ
เดี๋ยวมีเคารพ
แบ่งเวลากันนะเบนลาบอกพี่น้องมวลมหาประชาชนสู้ๆกันหน่อย
ลา
សូមបងប្អូនមកជិតឆ្ងាយចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបាយដល់លើស្រីនេះនឹងសូមឲ្យជាកម្លាំងចិត្តឲ្យអស់ទោះឲ្យកំឡែងឲ្យគិតអ្វីទាំងអស់ដែលបងប្អូនមកជិតឆ្ងាយនេះត្រូវតែតស៊ូតไปទាំងអស់គ្នាដែលបងប្អូនងងងងអីសត្វ
เฮ้ย อย่าว่าแต่กูเลยเขาก็งงใช่ไหม
พูดภาษาไทย
พูดไทย
ขอขอบคุณแขกภูมิเกียรติทุกท่าน
แขกผู้มีเกียรติขี้เกียจพ่อมึงเหรอ
มีเกียรติ
ขอขอบคุณแขกภูมิมีเกียรติทุกท่าน มาในงาน
อะ มึงอ่านออกเหรอ
มาในงาน นี้
ขอบคุณพี่น้องมวลมหาประชาชนพวกเราทะลึ่งตึงตังไปบ้างต้องกราบขออภัยไม่ใช่นิสัยจริงของพวกเราครับเป็นสันดานครับสันดาน
เป็นการแสดงเป็นการแสดง
จะแวะมาเยี่ยมเยียนพี่น้อง ถ้าว่างจะมาทุกวันเป็นประจำนะครับเพราะเราไม่มีอะไรทำกันแล้ว
ครับ ไม่มีเงิน
มาร่วมต่อสู้กัน
มากินข้าวที่นี่มันกิน
มีความสุขทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจนครับอย่าเจ็บอย่าจนยองลูกหยีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่มาช่วยชาวบ้านเยอะเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ปรบมือดังๆให้กับพี่หยองลูกหยีและก็ทีมงานด้วยพี่น้อง เดี๋ยวเราเคารพธงชาติ
ยังไงพี่น้องครับเธอบอกว่ามีกระบวนการกล่าวหา และตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของการบริหารโครงการรับจำนำข้าว ทั้งโจมตีทางการเมืองและกฎหมายว่าด้วยโครงการรับจำนำข้าวว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันที่เป็นระดับนโยบาย นะแล้วเธอพูดว่าไง ดิฉันเอง ดิฉันต้องการเห็นการตรวจสอบที่เข้มงวด และยินดีในกระบวนการตรวจสอบความถูกต้องด้วยกฎหมายของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติปปช.เธอแถลงวันที่ 18 ปปช.ชี้มูล 19 เธอแถลงว่าเธอเนี่ยยินดีถ้าปปช.จะตรวจสอบพอปปช.มีมติเอกฉันท์ชี้มูลว่าเธอทุจริตเธอออนเฟซว่ายังไง ทำไม แค่พิจารณาชี้มูลดิฉันแค่21 วัน 21 วันอะไรเขาพิจารณาคุณตั้งแต่ปี 2555 แล้วโว้ย นายกนกแก้วนี่คือการทุจริตเชิงนโยบาย คุณกลัวอะไรกับการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง นโยบายคุณดีเนี่ย รอพวกเราปฏิรูปจัดสรรบ้านเมืองก่อนใช่ไม่ใช่พี่น้องครับตั้ง เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยปฏิรูปก่อน เติ้งเสี่ยวผิง เติ้งเสี่ยวผิงซึ่งเป็นคนที่ทำให้เศรษฐกิจจีนแข็งแกร่งเขาบอกว่าอะไร แมวสีอะไรก็ได้ขอให้จับหนูได้ เขาออกแบบเศรษฐกิจ ของประเทศเขาเอง พม่าค่อยๆเปิดประเทศประเทศแข็งแกร่งเราเป็นมวลมหาประชาชนเราเป็นเจ้าของประเทศทำไมเราจะออกประเทศออกแบบประเทศไทยก่อนการเลือกตั้งไม่ได้ใช่ไม่ใช่ ประเทศนี้เป็นของเรา คุณกลัวอะไร นโยบายจำนำข้าวคุณดีคุณทำอีก ถ้าประชาชนชอบใจ รับรองเลือกตั้งครั้งหน้าคุณนอนมาแน่นอนนายกนกแก้วคุณนอนมา และไม่ใช่นอนมาธรรมดาผมแถมพระนำให้องค์หนึ่ง คุณขายอะไรไม่ได้เหรอคุณทำอะไรไม่ได้ช่วยพี่น้องชาวนาไม่ได้ ดิฉันขอความร่วมมือพารากราฟสุดท้าย และความเห็นใจทุกฝ่ายต่อความทุกข์ยากของพี่น้องชาวนาทุกหยาดเหงื่อของพวกเขามีค่ามากต่อวิถีชีวิตของคนไทยทุกคนเราจะต้องไม่ปล่อยให้กระดูกสันหลังของชาติพิกลพิการชาวนาไทยจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีคุณไม่ได้ทำให้เขาพิการเลยตอนนี้คุณทำให้เขาตายไปเรียบร้อยแล้วคุณนกแก้ว มหัศจรรย์ไหมเหรอพี่น้อง อยู่มา2 ปี ประชุมสภาไม่เคยอยู่ บินต่างประเทศ40 ประเทศทั่วโลกขายข้าวไม่ได้สักกระสอบเดียว แล้วบินต่างประเทศเนี่ยครับ ผลาญภาษีอากรของพี่น้องเราทุกคน คุณบินต่างประเทศ ผมจะไม่ว่าอะไรถ้าคุณไม่ได้ใช้ภาษีอากรของพี่น้องประชาชน ถ้าคุณบินต่างประเทศด้วยกระด้งล่ะผมจะไม่ว่าอะไรคุณเลย วันไหนกระด้งเปียกก็ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องบิน พี่น้องครับนี่คือ hate speech ของ นายกนกแก้ว สุดท้าย ผมเองนะพี่น้องเป็นลูกศิษย์ที่มีครูบาอาจารย์ อาจารย์อภิชาติดำดีนะเป็นอาจารย์ของผมเอง ท่านก็ต่อสู้ขับเคลื่อนตลอดนะวันนี้เนี่ยฝากมาเป็นกำลังใจมวลมหาประชาชนคุณพ่อไม่สบายอยู่ห้อง ICU อยู่โรงพยาบาลราชวิถี อาจารย์ผมท่านฝากเพลงรอยไถแปร มาถึงมวลมหาประชาชนฝากพี่น้องตรงนี้วันนี้ไม่มีดนตรีเดี๋ยววันหน้าจะฝากจะมีดนตรีประกอบด้วย ขอเชิญฟังให้เพราะนะครับ เดี๋ยวเราจะจบแล้วนะฮะ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเพราะชาวนาไกรแทบตาย เห็นใบ ประทวนแล้วเศร้า ครึ่งปีแล้วหนอรัฐให้รอเงินจำนำข้าวก็ยังไม่ได้ดังคำเขา เล่นเอาใจเรา สะท้อน ทุ่งนาแห่งนี้ยังหนี้ท่วมนา ไรเงินใช้หนี้ติดคา ต้องหากู้มาใช้ก่อน ดอกแพงแค่ไหน จำฝืนใจเอาเงินร้อนเพราะกลัวนาข้าวหลุดไทยทอนสิ้นไหลรังนอน ระกำ ทวงถามไทยรัฐคงไม่หลอก แต่แล้วกลับมากลิ้งกลอก หลอกให้ชาวนาเจ็บช้ำ โกงกินทุจริต เศรษฐกิจข้าวไทยระกำ โอกใครใครบ้างไม่ช้ำรับคำแล้วมาพันแปร ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนานข้าเองก็เหลือจะทาน รัฐบาลแสนสุดจะแย่ ปล่อยไปเกินการชาติคงถูกพรานบาลัยแน่ ปฏิรูปก่อนคงดีแท้ ช่วยกันดูแลชาวนาไทยเอ่ย เป็นกำลังใจพี่น้องมวลมหาประชาชนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์สมชายหนองฮีนะครับ พี่ชายของผมนะครับ อาจารย์อย่าเพิ่งลงนะครับเดี๋ยวอยู่ร้องเพลงชาติด้วยกัน แต่หลังจากที่ร้องเพลงไถแปลกใช่ไหมฮะ เอาไถแปลผมว่าแปลกเพราะฟังดูแล้วมันแปลกนะฮะ